นะ ขวาด้านข้างในน่ามีเสียงระวังมีใต้มีตัวอยู่ มีคนยิงอยู่ ข้างบนข้างบนข้างบนคนคนคน ด้านบนด้านบนด้านบน12 นาฬิกา
This way.
ถอยกันถอยกันถอยกันเสียเปรียบตรงมุมนี้เสียเปรียบถอยกันถอยกัน
I'm reloading.
move back มา move back มาก่อน โอ้ยขี้โดนโดนกูโดนกูโดน เป็นไงล่ะไอ้สัส พันแผลอยู่พันแผลอยู่ เป็นไงวะ
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
สวยสวยสวย มันลงมาแล้วปะข้างล่างหลังกล่องหลังกล่องหลังกล่อง
Heading to this.
อ้อมขวาอ้อมขวา
เจ็บเจ็บเจ็บมาเจ็บ
มันหนีมันหนีมันหนี ไอ้เหี้ยแม่งมี cover แม่งมี cover หมด
กูเจ็บหนักอยู่นะมึงกูเจ็บหนักอยู่นะ มึงระวังเลือดด้วย
โอเคโอเคโอเคมันล้ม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 อีกหนึ่งกูฮิวกูฮิวก่อนกูเจ็บหนักมาก อย่าโดดยิงอย่างนั้นโดดยิงอย่างนั้นกบอย่าโดดยิงงั้น
เกมนี้มันโดดยิงได้
เนี่ยมันอยู่บนอยู่ ปะเดี๋ยวกูจะเก็บเพื่อนมัน
Watch out for the flash.
Magnetic bomb out.
อยู่บนอยู่ปะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน reload reload
โยนระเบิดไปแล้วโยนระเบิดไปแล้ววอร์มเข้า
แตก
ระเบิดได้เหี้ย ตรงกู มันมีเสียงคนอยู่
Come out and face the music. Hostiles detected.
มึงตรวจคนปะ
ตรวจแล้วกูตรวจแล้ว
เจ้ากบเจ้ากบกู ตาย มีคนอีกแต่ว่ามีคนอีกด้านหน้าน่ามีอยู่ระวัง
reload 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 reload
reload เหมือนกันเหี้ย กูขอพันแผลหนักมาก ด้านหน้ามีนะด้านหน้ามีนะระวังนะ
ดันดันดันแล้วนะดันแล้วนะ
เลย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 
เรียบร้อย
ล้มเหรอไอ้กบมึงฮิวก่อนมึงฮิวก่อนเลือดมึงหมดเลือดหมดเลย มีแต่มีเสียงมึงฮิวด่วนเลยมึงฮิวด่วนเลย ดูล็อกด้านหลังเลย
ไม่อันนี้หมดตีนะหมดตีนะ ที่เหลือคือตีใหม่นะ
แต่มีอีกแต่เดี๋ยวมีตี้ใหม่มาอีกเดี๋ยวมีตี้ใหม่มาอีกมึงเชื่อกู ตี้ใหม่กำลังมา มึงท่องไว้มึงปืนมึง400,000ไอ้สัตว์ท่องไว้ รู้ได้รู้กัน
เคลียร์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  stealth เหรอ
มีอยู่ข้างล่างมีอยู่ข้างล่างเรามีอยู่ข้างล่างเราเสียงอยู่ข้างล่างเราระวัง
มีตัวบอดล้มไปสองตัว
คนคนคน ล้ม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 
กลับมาแล้ว
ล่างระวัง
บนด้านหลังกูมีเสียง
ระวังไว้
ไม่รู้ข้างบนข้างล่างนะ
ซ้ายขวาหน้าข้างล่าง ซ้ายขวาเป็นบันได
Flash out.
เฮียกบกับมันนี่ก่อนมันนี่ก่อนมานี่ก่อน ปิดทางมัน เราฟังเสียงดีเราฟังเสียงดีใจเย็นใจเย็น ขวามีเสียงเอออาเอออาอยู่
มึงฮิวก่อนมึงฮิวก่อนมึงฮิวก่อน
กูเต็มแล้วกูอะเต็มแล้วมึงอะต้องฮิว
กูอะต้องฮิวก่อน กูฮิวก่อน
กบออกมาข้างนอกกบข้างนอกข้างนอก
ฝากด้วย
safe ข้างนอก safe นี่ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกนี้ ข้างนอกนี้โอเคอยู่
ฝากด้วย
ถ้ามันมาถ้ามันมามุมนี้มันจะเป็นมุมอับโอเคอยู่ด้านหลังระวังแค่ระวังแค่หลังเออฮีไปฮีไป มึงดูนี่มึงดูมึงกูไปดูด้านหลัง
เต็มที่เหลือสองตัวบุญ
เออ แตก แตกอยู่หลังไอ้เหี้ย
ว่า
ข้างหน้ามีระวัง
Decoding enemy signals.
อยู่รถด้านขวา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 มึงขวาใต้ตึกใต้ตึกขวาใต้
Found them.
มีสองตัวบุญมีสองตัวนะ
ตึกใต้ชั้น ขวาใต้ชั้นตึกขวาใต้ชั้นตึกระวัง คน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 
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
reload reloading ประชิดตึกประชิดตึกประชิดตึก
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ใต้ตึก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 
ใจเย็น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 กูยังไม่ถึงกูยังไม่ถึงกูยังไม่ถึง
ปาระเบิดอัดกันปาระเบิดอัดกัน มา สองคนสองคนสองคน
เก็บหมดเก็บหมด
สวยสวยสวยโอ้โหไอ้เหี้ย